โอเค สวัสดีครับ ผมนัทขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์วันนี้ยินดีนำเสนอเป็น xmax นะครับผม คันนี้ปี 2020 นะครับ รถลูกเดิมไล่ข้าง open ดูสดนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับของแต่งพอประมาณชุดสีจะเป็นสีเทาออกม่วงๆชมพูชมพู แล้วแต่ว่าเจอแดดสีอะไร ตอนนี้ฝนตกนะ เราก็รีวิวกลางฝนไปเลยนะครับ โช้คหลังแก๊สซี่นะครับท่ออาคาหล่อๆเลยนะครับคอไทเทคันนี้จัดทรงมาพร้อมเบาะปาดนะครับผมตอนคันนี้กิน E20 นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแรงแล้วนะฮะ แล้วก็อาจจะต้องรีบรีวิวนิดนึงนะครับผม คันนี้ก็มีชุดหน้าซิ่งมาให้ด้วยเป็นคาร์บอนนะครับ รถเดินทางมาอยู่ที่เท่าไหร่ รถเดินทางมาอยู่ที่ 19,000นะครับ ผมซื้อรถมือแรกมือเดียวมานะครับ ปิดงวดให้ลูกค้ารอเล่มสำหรับคันนี้ต้องรอเล่ม 15-20 วันนะครับผมก็ขอคนรอได้นะครับ ผมเปิดขายเงินสดอยู่ที่ 138,000 บาท ได้รถลูกเดิมไล่ข้าง open นะครับ ดูสดนะ โอเค ประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับ รถคันนี้ติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877226376 อย่าลืมร้านเรามีบัญชีโอนบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ